นี่นะครับมาพบกับคุณครูนี่แล้วนะครับวันนี้ขอขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
เอ่อ เป็นยังไงครับการเกี่ยวข้าวในวันนี้ครับ
ก็ คือคือเก่าละ
วันนี้ครูเอกเกรียงไกรจ้างมาเท่าไหร่ครับ
อู้บริจาคเด้อฟรีฟรี
<laughs> ฟรีตลอดงานน้ำโค้กหนึ่งขวดพอ
เดี๋ยวสิลักไก่ เดี๋ยวสิลักไก่ไปเอาแทนเด้อ
อ่านะครับมา สัมภาษณ์ทางร้านรุ่งโรจน์อิงเจ็ตนะครับ เป็นไงครับเกี่ยวข้าวในวันนี้ครับ
โอ้ก็ ก็ก็ดีครับก็ดีมัน ล่มด้วยไม่แดดไม่แดด
อ่าบรรยาก ครับบรรยากาศก็เย็นสบายนะครับ
เย็นสบาย ทดทดลองทดลองฟื้นฟู
<laughs> ครับ
ฟื้นฟู เพราะว่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เกี่ยวเท่าไหร่
ครับผม <laughs> ทุกวันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวซะส่วนมากนะครับอ่าครับช่องศักดาชาแนลครับว่ายังไงครับ
อ๋อสวัสดีครับ วันนี้มาฟื้นอดีตนะครับยี่สิบกว่าปีนะครับ ที่ไม่เคยเกี่ยวข้าวนะครับ ได้มาเกี่ยวก็ทำเป็นเหมือนเดิมครับ คนเคยทำ
<laughs> ครับ
ดีครับดีดี
สุดยอดครับ
สืบสานอนุรักษ์ นาดำนี่ดีครับ นาดำ
ครับเกี่ยว
หญ้าไม่ค่อยมี
ครับเกี่ยวง่ายด้วยนะครับ
เกี่ยวง่ายครับ เกี่ยวง่าย
เออ ของแท้แล้วนี่
ได้
นานๆที
ได้ข่าวว่าน่าจะมีไก่ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่เหรอครับวันนี้
มีนกมีนก
<laughs>
<laughs> นกในนานี่แหละ จัดไปแล้วเมื่อเช้าหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
นกเอียงวะ นกนกกระนกเจ้าเว้ย คอยาวๆไหม มืออาชีพเขา
ไม่เป็นอ่ะ โอ๊ยตายแล้ว ทำไมเป็นไม่หลุดนะ
เอียงให้มันองศาให้มันอันเนี้ย ไหนมันไม่คมเหรอ
โอ้ครับนี่ครับมืออาชีพนะครับ
มาจากอบตรัตนบุรีนะครับท่านนี้ <laughs> ใส่เสื้ออบตมา
เขาเขาบูรณาการทำงานร่วมกัน
ส่วนผสมมาตัดต่อ
ยูกิ
ข้าวหอมมะลิ
แต่ว่าวันนี้จะเกี่ยวเสร็จไหมครับ
บ่แล้วครับ คนหลายซื่อๆบ่มีเขี้ยว
ขอขออนุญาต สัมภาษณ์ผู้จัดการ ในวันนี้ครับ วันนี้เกี่ยวข้าวครับ
ครับผม ครับ สัมภาษณ์เรื่องอะไรครับ
การเกี่ยวข้าวในวันนี้ครับ
ดีครับผม เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคุณครูครับ ทิศทางที่ดีคือ Nadee Channel ก็ลงไปเกี่ยวด้วยนะครับ
โอ้ครับอันนี้
อันนี้เป็นสายเหินนะครับ
ศักดา
ศักดา
ศักดา Channel ครับ
ศักดา Channel ครับ รักเด็กนักศึกษาทุกคนครับผู้ชายนะครับ
ครับผม ครับ อันที่พูดมาเนี่ยคือตัวเขาครับ เอาลงบ่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Nadee Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไป ขอบคุณครับ